ก่อนทั้งสองชีนะคะ จะ twerk กันจนเอวหลุดนะ Lisa ไทล่านะคะแหมคนชื่อสระอานี่แซ่บจริงๆนะ แอดบอกเลยว่าเพลงใหม่ MV กำลังจะมานะคะ งานนี้ก็ได้ทางหูฟังแบรนด์ดังระดับโลกเขา support ด้วยใช่ไหมอยู่เบื้องหลังนะคะ คราวนี้ค่ะ แอดจะพามาดูก่อนว่าเวทีที่ผ่านมานะคะน้องลิสเนี่ยทำไมถึงขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้ไม่ยากนะคะ เรียกว่าไม่ใช่แค่เราลิลลี่ทั้งหลายหรือนักฟังนะ ที่ตะบะแตกทุกครั้งที่น้องขึ้นบนเวทีนะคะ วันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งมุมเล็กๆนะคะ ที่เขาอินกับเพลงของน้องมาก แล้วก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แอดเห็นแล้วก็บอกว่าโคตรมันคือมันตามเลยอะ ใครฟังเพลงน้องแล้วหยุดนิ่งได้บ้าง แอดบอกเลยว่าไม่มีค่ะ สติกระเจิงกันทุกคน That my life life โอ้โห มันมาก พี่ล่ามมันสุด เลือกอยู่ถูกเวทีแล้วพี่ขามันจริงๆนะคะ อันนี้คือขอขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยที่เขาถ่ายมานะ เรียกได้ว่าดูน้องลิสก็ว่ามันแล้วนะคะ ดูพี่ล่ามมันกว่า นี่พี่ล่ามมาทำงานหรือว่าพี่ล่ามมาเต้นคะ อินมากนะคะ เขาบอกว่าทำได้ดีมาก แล้วพอน้องร้องจบก็หันไปตบมือด้วยนะคะ ก็คือน่าจะประทับจิตประทับใจน้องลิสเป็นพิเศษด้วยล่ะค่ะ เรียกง่ายๆว่าเป็นล่ามภาษามืออเมริกันนั่นแหละค่ะ หมายความว่าเขามีหน้าที่แปลภาษาอังกฤษ นั่นก็คือการแสดงออกท่าทาง เนื้อร้อง เวลาศิลปินพูดบนเวทีนะคะ เขาจะมาสื่อสารเป็นภาษามือนะคะ ก็คือแปลจากภาษาอังกฤษนั่นแหละ มาเป็นภาษามือนะคะ ให้ผู้ที่บกพร่องทางการได้ยินเนี่ยได้ฟังกันนะคะ และอันนี้คือตอนแรกมีหลายคนสงสัยว่า เอ้ย มันจริงหรือเปล่า หรือมันอะไรยังไงนะคะ คราวนี้แอดก็เลยไปเช็คมานะคะ ว่างานโคเชล่าเนี่ยเขามี ASL จริงๆนะคะ ก็คือพี่ล่ามภาษามือเขาจะอยู่มุมนึงข้างล่างของเวทีนั่นเองค่ะ ก็ไม่แปลกเลยที่เทศกาลโคเชล่าเนี่ยจะได้รับคำเยินยอมากๆเลยนะคะ ว่าเน้นการเข้าถึงก็คือผู้ที่มีความบกพร่องต่างๆเนี่ยก็สามารถดูพี่ล่ามภาษามือได้นั่นเองนะคะ แล้วก็หลายคนบอกว่าโอ้โหแค่มาดูล่ามภาษามือเต้นนี่ก็คุ้มแล้วนะคะ มันมากนะคะ ซึ่งแต่ละปีก็จะมีล่ามภาษามือเนี่ยแจ้งเกิดด้วยนะคะ อย่างปีก่อนๆนะคะก็เรียกว่าพี่ล่ามเวที เมแกนทีสตราเลียนนะคะ ก็แบบเด็ดดวงมากนะคะ จนลือแล้วก็เรียกว่าเป็นภาพ viral กันเลยทีเดียว ซึ่งงวดนี้ก็ต้องยกให้พี่คนนี้เขาหรือเปล่านะคะ ที่เต้นเพลงน้องแล้วก็แปลเพลงได้แบบมันถึงอารมณ์ rockstar rockstar สุดๆนะ ก็วันนี้เลยเอามาให้ดูกันนะคะ ความมันแบบไม่ยั้งค่ะสำหรับอีกหนึ่งเจ้าหน้าที่คนสำคัญนะบนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่กับตำแหน่ง ASL Interpreter นั่นเองจ้า แอดบอกเลยว่าใครอยู่ข้างหน้าเวทีมีน้องอยู่เบื้องหน้าอันนี้ก็คือเอาไม่อยู่แน่แล้วนะคะ หัวใจมันกระเจิดกระเจิงด้วยความ rockstar แน่นอน วันนี้ก็มาทักทายกันแบบน่ารักน่ารักเบาๆนะคะ วันนี้แอดไปแล้วรอติดตามผลงานใหม่ของน้องด้วยกันนะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะจ๊ะ